สวัสดีครับพี่น้องครับ เช้านี้ก็เป็นหน้าที่ยินดีอย่างมากครับ เมื่อคืนนี้ฝนตก อยู่นิดหน่อยนะครับ กบเขียดก็ได้มาผสมพันธุ์กันแล้ววางไข่ไว้นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ นี่ฮะ อยู่ในนี่ก็ 3-4 คู่ครับ บางคู่ผมก็ได้จับไปไว้ในบ่อแล้วครับเนี่ย แต่ที่เราเห็นก็อยู่มีสองคู่แล้วครับเห็นไหมมุมนู้นนะฮะ เนี่ยสองคู่ ตัวผู้กับตัวเมียนะครับนู่นตัวผู้ตัวเมีย ในบ่อนี้จับได้ 16 ตัวครับพี่น้อง ส่วนมากเป็นตัวผู้ ตัวเมียมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวเองนะครับพี่น้อง เนี่ยเหลือไปสองตัวเองนะครับตัวเมีย ที่เหลือเป็นตัวผู้หมดแล้วครับ จับไปบ่อนู้นแล้วครับ นี่ก็มีเหมือนกันนะครับเนี่ยจับไปเรียบร้อยเห็นไหมเหลืออีกตัวนึงไหมฮะเนี่ย เห็นไหม เมื่อคืนเขาโดดมาจากข้างนอกครับ เพื่อมาผสมพันธุ์กัน แต่ส่วนมากแล้วมันจะเป็นตัวผู้ครับเนี่ยฮะเนี่ยไข่เขาเนี่ยฮะเนี่ย เราก็จะให้เขาออกเป็นลูกเป็นตัวกันเป็นตัวออสครับ เพื่อจะอนุบาลลูกกบเล็กนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหม เขาร้องแล้ว นั่นร้องอย่างแรงเลยตัวผู้ร้องนะครับตัวนี้ เพราะตัวผู้มันจะมีกล่องเสียง ตัวเมียจะไม่มีกล่องเสียง กล่องเสียงจะดูยังไงครับ กล่องเสียงก็ดู ใต้คอเขาไหมฮะเวลาเขาจะร้องมันจะมีเปล่งออกมาเป็นสีดำๆเลยคำๆเห็นไหมพี่น้อง การดูกบ กบตัวผู้ร้อง แต่ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมียใช่ไหม เนี่ยนี่เสียงตัวผู้ ร้องหาคู่นะฮะ ส่วนตัวเมียเกาะอยู่นั่น เนี่ยผู้กับเมียผสมพันธุ์กันอยู่นะครับพี่น้อง ผมมาเลี้ยงกบมาเกือบจะปีแล้ว เอ๊ะทำไมมันไม่มีลูกมีหลาน เมื่อกี้เลยไปจับดู อ๋อ มีแต่ตัวผู้เป็นส่วนใหญ่ มันต้องเลี้ยงในบ่อดินบ่อน้ำงี้นะครับพี่น้อง มันถึงจะได้ผลนะครับเนี่ย เห็นไหมมันถึงจะได้ผลพอมันไข่ปั๊บมันก็จะวางไข่ในน้ำในครับเนี่ย จะเว้นว่างสักอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ ให้มันโตก่อนแล้วค่อยเอาปลามาปล่อย แต่ขอให้ลูกกบโตก่อนนะครับ เพื่อขยายพันธุ์กบ เป็นกบนาบ้านๆเลยนะครับ พี่น้องเนี่ย กบในพื้นที่เราเนี่ยครับ ไม่ใช่กบเลี้ยงนะครับ เนี่ยแต่เราจะเอากบนามาเลี้ยงนะ กบป่า หลังจากที่เราจับปลาเสร็จเรียบร้อยหมดครับ น้ำมันก็เข้ามาเต็มนะกบก็เข้ามาอยู่อาศัยครับพี่น้อง เพื่อมาผสมพันธุ์กันนะครับเนี่ย เห็นไหม เห็น เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้ามันออกบนนี่ก็ ไม่ต่ำกว่า 200 ตัวได้มั้งครับพี่น้องเนี่ย มาลุ้นกันต่อไปครับ ว่าเราจะสามารถทำได้ไหมเพาะได้ไหม กับการเรียนรู้ชีวิตกบ แต่ก่อนผมก็เคยเลี้ยงกบขายอยู่ครับ แต่ว่าขายไม่ประสบความสำเร็จโลละ100ต้อง หาคนกินยากครับแถวนี้ นอกจากกบป่ากบอย่างเงี้ยกบป่าเขากินกันครับแต่ถ้าเป็นกบเลี้ยงเขาไม่อยากจะกินเหมือนกันนะถ้าเป็นกบป่า โอเคนะครับขอบคุณครับ